มาต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับที่หลายคนตั้งตารอนะครับ ปกติเราอาจจะเห็นภาพยนตร์แนวซูเปอร์ฮีโร่นะครับ แต่เรื่องนี้ตรงกันข้ามเลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Suicide Squad ครับ ทีมพลีชีพมหาวายร้ายครับที่เข้าฉายแล้วในเมืองไทยบ้านเราวันนี้นั่นเองครับ ปกติภาพยนตร์ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของซูเปอร์ฮีโร่ปราบเหล่าวายร้ายนะครับ แต่ภาพยนตร์ Suicide Squad กลับกันเลยครับ หนังเรื่องนี้รวมภาพยนตร์ รวมดาราดาววายร้ายนะครับนำแสดงโดยโจ๊กเกอร์ครับ ตัวร้ายหน้ายิ้มนะครับ และฮาร์ลี ควินน์สาวแซ่บหวานใจโจ๊กเกอร์นั่นเอง และยังมีตัวร้ายอีกมากมายในเรื่องนี้เลยนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Suicide Squad เพิ่งเปิดรอบปฐมทัศน์ไปที่สยามพารากอนเมื่อไม่นานมานี้ครับ งานนี้ได้สาวแซ่บและหนุ่มแบดบอยอย่างกิ๊บซี่ วนิดา เติมธนากร และแท็ค ภรัณยู โรจนวุฒิธรรม มาแสดงเป็นคู่ขวัญฮาร์ลี ควินน์และโจ๊กเกอร์ พร้อมกันนี้ยังมีดาวร้ายในวงการอย่างเมบัณฑิตาฐานวิเศษครับ ปราบ ปราปต์ปฎลสุวรรณบาง มาเป็นตัวละครต่างๆ ในเรื่องอีกด้วยครับ กิ๊บซี่กับแท็กนะครับได้บอกเขาว่าส่วนตัวเป็นแฟนหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วครับ มาคราวนี้เป็นหนังวายร้ายบ้างก็แปลกดีครับ เลยอยากฝากให้ได้ติดตามกันนั่นเองครับ
คิดว่าแปลกดีค่ะหนังแบบน่าสนใจดีแล้วก็คือแบบเขาติดต่อมาก็แบบหลายๆคนก็บอกว่าเหมาะแบบดูเราดูแบบเวียงๆดูแบบ <laughs> ร้ายๆเหมือนตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาดูกันเยอะๆนะคะ น่าสนใจค่ะแล้วก็มีนักแสดงครับข้างเลยแล้วก็มีการเล่าเรื่องที่ เปลี่ยนไปก็คือตัวร้ายมาเป็นพระเอกแทนอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูหนังในมุมใหม่ๆ ค่ะ
โอเคฮะก็อยากฝากหนุ่มๆฮะหรือใครที่ติดตามนะฮะของค่าย DC นะครับก็อย่าลืมนะฮะใครที่ชอบโจ๊กเกอร์ใครที่ชอบวายร้ายอะไรที่โหดๆอย่าลืมมาดูนะครับรับรองสนุกแน่นอนครับ
ดูดีๆ ทั้งสองคนก็เหมือนคอสเพลย์จากภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ไม่น้อยเลยนะครับ